ดูยูทูบเบอร์วิลเลจนะครับนี่ ครับ ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel นะครับ และแล้วเราก็ต้องกลับบ้านกันนะครับ
บ้านเก่านะครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆต่อไปของลุงพลนะครับ
ลุงคมนะครับไม่มีแล้ว
อ๋อลุงคม ลุงคมที่ไหนครับ
ลุงคมบ้านงิ้วนะครับ
ลุงคมบ้านงิ้ว โอ้ยบ้านงิ้วก็ได้ออก YouTube กับเขาด้วย
โอ้ยออกอยู่แล้ว
แย่แล้ว แย่แล้ว
เออ
แย่แล้ว
มาถึงต้องประชิดลุงพลอยู่แล้ว
อ่าฮะ
<laughs> ได้ออกออกหลายช่องเลยไหมไอ้เสี่ยง
อะไรออกหลายช่องเลย <laughs> ช่องดังๆทั้งนั้นเลย
เออ
จริงๆนะแดกเดอร์อย่างเงี้ยอ่าอะไรนะ
เออ ออกทุกช่องเลย
เอ่อ เอ่ออะไรนะ
ซี เอ็ม เค บอกให้เข้าไปใกล้ๆบอกเข้าไป
อืมโอ้โหแกยังไม่รู้จักเราเลย
โอ้จะเป็นแต่เจอหน้ากันรู้จักกันแล้วเนาะ
อืม
ป้าแตนก็ยังยิก
โอเค
จักคิ้วยิ้มให้อยู่
อุ้ยนี่ไงลุงชาเออตาชาญ
เหรอ
เออเห็นไหมยืนอยู่เมื่อกี้
ตาชาคือใครวะ
อ่า
ยี่สิบห้า
นี่ไง
ยี่สิบห้าก็ไป
บ้านน้องชมพู่
เต่างอยสักสิบแล้วกัน
เต่างอยสักสิบ
เบาๆเนาะ
อ่า
มันมืดเขามันมืดเขาก็บ่อยากซื้อเลย
แล้วแล้วคน คนพามาก็จะไปพาไปเต่างอยอีกนะครับ
เต่างอยนะครับ
ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเต่างอย
<laughs>
นะครับ
เต่างอยเต่างอย
เต่าเต่าเต่างอย
นี่คนเบิ่งอยู่วะ
ฮะ
นี่คนดูอยู่วะ
มันก็บ่มีแล้วเฮาบ่ได้อันนั้นเนาะ
อ๋อยังบ่ได้ลงแม่นวะ
เฮาบ่ได้เฮาเฮาบ่ได้ไลฟ์
สด
โอ้วิวทิวทัศน์เป็นรูปภูเขานะครับดูสวยมาก เป็นแอ่งกระทะคล้ายๆแอ่งกระทะมีภูเขาล้อมรอบ
อันนี้ต้องไปตัดต่ออยู่บ่ล่ะหรือไง
ใส่ดนตรีแล้วก็ตัดตัดตัดส่วนที่เราไม่อยากได้
อืม
ใส่ดนตรีเดี๋ยว
ไอ้ไอ้เสียงตัดตัดตัดในคอมเหรอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เคนทำให้ฮะ
ตัดในคอมหรือหรือ
โอ้ ตัดในคอมตัดในคอมยังบ่เป็นเลยโปรแกรมก็ยังไม่ได้โหลดลงเลย
ก็คิดให้เป็นหรอวะ
เคนน่ะเป็นอยู่แล้วแหละ แต่ฮะแต่คราวนี้เราจะให้น้องเขาค่าขนมเขายังไงอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ห้าสิบบาท
อ่าห้าสิบบาทห้าสิบบาทเดือนละห้าสิบบาทไหว
ยี่สิบบาท
<laughs> ไม่ถ้าเป็นสตูดิโอจริงๆต้องจ่ายแพงนะ เดี๋ยวจะให้พ่อทำสตูดิโออยู่
โอ้ เจ็ดสองมือแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเราจะ cover เพลงด้วยไง เราจะ cover เพลงด้วยเราจะ cast เกมด้วย
อืม ในครอบกบมันได้เฮ็ดสตูดิโอยากเลย อ้าว
<laughs> มันก็บ่เป็นเลยเนาะ
ยิงขึ้นยิงขึ้นก็มุงหลังคาก็จบแล้วเนาะ
โอ้จักอะไร
โอ้ อ่าน อ่านบ่ออก สตูดิโอ
เออ
ยิงปิดฝาขึ้นไปแล้วก็
อ่าใส่ใส่สมาร์ทบอร์ดเข้าไป
เออ
ใส่สมาร์ทบอร์ดเข้าไป
ไอ้ใส่สมาร์ทบอร์ดเข้าไปก็จบ
เอาเอาโฟมมาติดผนังปึ๊บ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 เรียบร้อย
เออ ทาสีติดรูปเข้าไปก็มีเก้าอี้นั่งก็ไล่ไปเลย
อ่า อ่า แล้วก็เอาสีเขียวมาทาข้างหลังแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วก็โอเคแล้วเป็น
เออ แม่ยากเลย
อ่า เป็นสไอสกรีนละเป็นไอไอ green screen ละ
ลุงพลยกนิ้วอย่างนะ หนึ่งสองห้า บ่หรือหยังนะ
หนึ่งสองห้าก็คือเลขที่ออก
เออ หนึ่งสองห้าเฮ้ย เมื่อกี้นี่เออตรงกับเลขเซียมซีผมเลยว่ะ
หนึ่งสองห้าเลขที่ออก
หนึ่งสองห้าอีกเด้
หนึ่งสองห้าเนี่ยเลอโอ้ตายหนึ่งสองห้าโอ้โหภูเขาสวย
เออ ก็เลยดึงลอตเตอรี่ห้าสองหนึ่งมา
ภูเขาสวยนะครับดูนะครับภูเขาวิวทิวทัศน์จะมีเนินขึ้นลงเป็นระนาบ ใส่ดนตรีแบบแบบ travel travel หน่อยนะ อ่าช่างติดต่อ
เลือกมาเลย เลือกมาเลย
ใส่ดนตรีแบบ travel อะแบบแบบท่องเที่ยวอ่ะ มันจะแบบไปตามถนนอย่างนี้มันจะตึ๊กตึงตึงตึ๊กตึงตึงไปโอเค
โอเค
เฮ้ยข้างหน้ามันเป็นน้ำตกหรือทำไมเป็นสายสาย
โอ้ย
ไม่ใช่เสาโทรทัศน์เฮ้ยเสา
เออมืด
<laughs> เสาเสาชุมสาย <laughs> แย่แล้ว
ยังมี เอฟ ซี ไหลมาเรื่อยๆเนาะ
อ่า มาเรื่อยๆเมื่อวานเนี่ยถ้ามาเมื่อวานเนี่ยโอ้โหหมดแผงเนี่ย
เนาะ
คนยังกับคนยังกับอะไรนะ งานมหกรรม
แล้วเขาบวงสรวงดึกเด้ การซื้อของเขาก็ถ้ามืดลงเขาก็บ่ได้ซื้อแหละ
ไม่คนมันมาทั้งพวกที่ทะเอ่อคนมาทั้งที่ที่ที่ทำงานกับทีมงานเขาไง
เออมันเยอะเลย
กับที่ ที่พวกลำพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้คนที่มาบวงสรวงก็ต่างหากแล้วคนที่มา
เห็นเห็นแกบอกคนที่มาจะจะสร้างพญานาคนี่
คนที่มาหาลุงพลก็ต่างหาก
แกถูกลอตเตอรี่เท่ากี่ล้านนะ เป็นสิบล้าน
ไม่แน่ใจ
เก็บดีๆ
ไม่แน่ใจ
หิวข้าวแล้ว อ้าว ได้ยินอย่างนี้ตอนแกให้สัมภาษณ์เนี่ย
เออ
ก่อนผมเข้าไปถ่ายรูป
โอ้โห บรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับ เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์
สับตะไคร้ให้หน่อย
กด Subscribe สไครเอ้ย กดกระดิ่ง ติดตามช่อง ซี เอ็ม เค Channel อ้าวแล้วแล้วเวลาเรามาโซนนี้ทำไมมันสว่างขึ้นนะ
ไฟเนาะ
กล้องโฟกัสไม่ดีหรือเปล่าวะ รู้สึกว่ากล้องจะเพี้ยนๆนิดๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง ซี เอ็ม เค Channel ขอให้รวย ขอให้รวย ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
สอง